ยามกูอยู่ฝรั่งเศสเนี่ย บอกว่ากูกลับมาเนี่ยสิได้กินกูเบิดขึ้นนะ ยามกูมาเนี่ยบ่เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังนะบ่เฮ็ดทำกันเลย ทำบ้านก็บ่เฮ็ดเลยนะ เป็นตาสัง เป็นหลายกว่าปีนึงเนี่ยบ่ได้กินกูนะ
โอ้ย นี่มันโรคจิตคักเนาะ
อย่ามาจมเด้อถ้ากูไปเอาเมียใหม่นะอีหลีนะ
เอาไปโลดไปเลยค่ะไปเลย
บ่เอาเมียใหม่หรอกเอาทุกคนเอากันซื่อๆนี่แหละ
อืม
คุณเฮ็ดทำบ้านแต่ว่าฮักเมียคือเก่า
คนยังก่อน
คุณเฮ็ดทำบ้าน
บ่เฮ็ดการบ้าน
อืม แต่ว่าฮักเมียคือเก่า กูสิอยู่กับมึงคือเก่าไปเอาเมียน้อย
พุ่นน่ะ ได้ พุ่นน่ะได้ยินบ่พี่น้องเราว่าเราขอเมียน้อยแน่ว่าซั่นว่า
ซื่อๆ อืม
เราอยากได้เมียน้อยว่าซั่นเราว่าอยากให้อยากหาคนมาเฮ็ดการบ้านซั่นเราว่าเตี้ย เราอยากได้จังซี่เตี้ย
อีนี่มี อีนี่มีแต่รอกูนี่แหละแต่ว่าบ่เฮ็ดหยังอีเฒ่าก็ได้
หืมว่าเจ้ามิเจ้าว่าข่อยมีแต่รอเจ้า
เออ
ว่าข่อยไปเฮ็ดงานบ้าน
แม่น
พ่อบ้านมาเกิด พ่อบ้านเกิดบ่พอใจได้อพี่น้องคะอยากได้เมียน้อยได้อบัดนี้เด้ออยากได้ผู้หญิงมาเฮ็ดสาวเฮ็ดการบ้าน
อีนี่แหละ เป็นตาสัง กูมีสามสิบสองสามสิบสามปีนึงนะเมียก็เฒ่าคักอยู่ในหัวเนี่ย บ่อยากเฮ็ดหยังปานกูมีเมียเฒ่าอีหลีนั่นน่ะ
อยู่ฝรั่งเศสเป็นหยังก่อนอยู่ฝรั่งเศสมีแต่ว่าสิเฮ็ดเฮ็ดว่าติ
อืม โตมาน่ะสิบอกว่าโอ้คิดฮอดคิดฮอดเฝ้ามาเด้อกูสิกินเจ้าเบิดเกิน
เพิ่นน่ะ
กลับมาอยู่นี่น่ะบ่กินเลย แต่นั้นปิกโตตึ๊บ
มีแต่นอน
นั่นแบบนั้นล่ะ
พุ่นน่ะพี่น้องคะความในใจเราเด้อนะ ความในใจเราความในใจเรา ความในใจพ่อใหญ่หลอย เราอยากได้ผู้สาวมาเฮ็ดการบ้านกับเราว่าซั่นว่าเราบ่อยากได้ข่อยแล้วเราว่าข่อยบ่เฮ็ดการบ้าน
หาให้ในนี่
แต่ว่าบ่แต่งงานซั่นว่าว่าแต่เฮ็ดเป็นคู่นอนการบ้านซื่อเจ้าบ่อยากอายเว้าติเฒ่า
บ่ต้องนอนชั่วโมงเดียวก็พอแล้วก็หนีกลับบ้านเลย
เออ เออเจ้าบ่อยากอายเว้าติ
จะไกลหลัง
แล้วมาเราพันนี่เฒ่าได้เนื้อมาทรมานกูแท้ซั่นว่า
เป็นหยังคือสิอยากไอ เจ้านี่ล่ะบ่อยากไอเด้บ่
อยากอายเฮ็ดหยัง
บ่ดูแลความอยากผัวน่ะ
มาดูแลความอยากผัว <laughs>
ฮะ
โอ้คนนี้
บ่อยากไอเด้
อยากอายเฮ็ดหยัง ไผบอกให้เจ้าอยาก ไผบอกให้เจ้าอยาก
กูอยากมึงก็ดีแล้ว
อืม นั่นก็ไปอยากคนอื่นแต่บ่ต้องมาอยากข่อยดอกข่อยก็ค้านคือกัน
จากน้อยสิไปอยากคนอื่น
นะพี่น้องคะตรงนั้นก็รักมีผู้สาวอีกเนี่ย ย้อนว่าเมียไปเฮ็ดการบ้านนี่แหละ
เธอบ่ได้เลิกกับมึงเหรอ
เลิกกับกูเลยมึงไปมีคนอื่นมึงเลิกกับกู
บ่บ่บ่
มึงบ่ต้องมาคิดว่าอยากอยู่ใกล้กูพร้อม
กู กูหักมึงคือเก่า
นี่หัวขี้ฮักกูมึงก็ต้องทนอยู่กับกูสิ มึงจะอยากได้คนอื่นทำไม
เอา มึงก็บ่เฮ็ดตามกัน
มาทำงานกูค้านทำไมละมึงยังอยู่ไม่ได้มึงก็อยู่
เอา
มึงต้องเอา มึงมีทางเรียกเข้าใจปะ แชร์ จบข่าว มันเรียกร้อง
เห็นแก่ตัวด้วยนะ
ไผเห็นแก่ตัวเจ้านั่นแหละเห็นแก่ตัว
แล้วเขาค่อยมิจะเอาไว้แต่ใส่ซื่อๆว้าย
ข่อยใส่หยังเจ้าเถ่า
ยามกูอยากใส่มึงเนี่ยบ่ได้
เออข่อยใส่หยังเจ้า
บัดยังบัดมือนะ
อย่าว่าเบิดทุกอย่างเบิดมือมาเที่ยวกับพามาเที่ยวแล้วอยากนวดข่อยกับพาเจ้าไปนวดแล้ว
มึงก็ใส่กูมึงก็ใส่กูบัดมือกูก็อยากใส่มึงบัดเกินตัว
เจ้าอยากกินนั่นกินนี่ เจ้าอยากใส่ข่อยเบิดขึ้น
เออ
ข่อย จะมาใส่อยากใส่ข่อยหยังข่อยบ่มีแฮงให้เจ้าใส่ดอกเฒ่าเอ้ยข่อยเฒ่าแล้ว
ยำจมยำตาเนี่ยก็มีแหง
อุ้ย
หืม
เนาะซ้ำนี่แหละจะมาหาเว้าแนวจังสี่ซ้ำนี่ละ
อืม
เฮ้ยอยากอายคน